ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ท่านที่อยู่ข้างหน้าของผมนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์มานานแล้วเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตสอบถามชื่อเล่นครับผม
ชื่อหนุ่มครับ
คุณหนุ่มกับ
ทรายค่ะ
คุณทรายนะครับ ได้รู้จักกับหมอปุญ
ทางเพจ
ทางเพจนะครับ
ทางเพจ ครับ
ทางเพจเลื่อนเจอ
เลื่อนเจอช่วงที่ดวงไม่ดีแล้วเราก็เสาะหา
สอบหา
ที่จะมาเสริมดวงเรา
ศึกษาอยู่นานไหมครับ ถึงตัดสินใจไปหาหมอปุญ
ไม่นานครับก็ตัดสินใจไปที่ตำหนักที่เพชรบุรีเลย
ก็หลังจากนั้นสักมาครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนช่วงนั้นมีปัญหาเรื่อง คือตอนนั้นเป็นเซลล์นะครับมีปัญหาเรื่องการขายงาน แล้วก็คือขายไม่ได้ แต่พอหลังจากนั้นประมาณ 4-5 เดือนครับก็ได้ย้ายที่ทำงานไปแล้วก็ ปังขึ้น2 ปีครับที่ชีวิตดีขึ้น
ครับผมปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะครับ
ปรับเปลี่ยนดีขึ้น
คุณทรายเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นมีปัญหาหลายๆเรื่องแล้วก็แทบไม่มีตังค์ มาสักเลยแล้วก็หลังจากที่สักไปช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีหลายๆอย่างมันเละมากแต่หลังจากที่กลับ
ครับผม
ขับรถกลับจากเพชรบุรีเพื่อจะกลับสมุทรปราการอะ วันนั้นน่ะถูกหวยลาวจนได้ค่าน้ำมันรถ
อ่าฮะ
ค่าครู
อือฮึ
เหมือนเรามาแบบเรามาฟรีเลยอะ
เหมือนเราไปฟรีประมาณนั้นนะครับ
ใช่ แล้วดวงก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
โดยอาจจะ สักไปแล้วก็เขาเรียกเหมือนภาวนาให้ทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนดีขึ้น
ใช่ใช่
เนาะเหมือนเราไปใส่แบตก้อนใหม่
วันนั้นเลยอะ สักบ่ายเย็นสองทุ่มครึ่งก็ถูกเลยได้เงินคืนกลับมา
เย็นก็ปังเลย ก็คือเหมือนเรามีตัวช่วยแบบเสียบปลั๊กไปให้เราใหม่เลยนะครับ
ใช่ใช่
ครับ
ก็ถือว่าปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะคะวันนี้ก็เลยมา พี่หนุ่มมาซ้ำ
มาซ้ำครับ
เนาะ อยากให้ฝากถึงคนที่เขากำลังรับชมอยู่ที่เขากำลังลังเลเป็นรีวิวให้หน่อยครับผม พี่หนุ่มก่อนครับ
ก็สำหรับคนที่กำลัง ลองตกหรือว่าตัดสินใจนะครับอยากให้ลองมา เพราะที่นี่ของจริงนะครับ คือทำแล้วก็ชีวิตดีขึ้นจริง
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวขอมือหน่อยครับวันนี้มาซ้ำเนาะ
ๆอันนี้มาซ้ำนะครับ
วันนี้มาซ้ำโอเคครับเป็นรอบที่
รอบที่2ครับ
2ครับเนาะแล้วก็ พี่สายเป็นไงบ้างครับฝาก นิดนึง
ก็ คนที่กำลังลังเลอยู่ไม่ว่าชีวิตจะดีอยู่แล้วหรือว่าเริ่มตกหรือว่าตกอยู่ถ้าแบบว่าอยากหาอะไรที่ช่วยทางจิตใจเนาะแนะนำทางหมอปุณ ทางเพจหมอปุณแล้วก็ให้มาเติมลายมือทางหมอปุณเพราะว่า เขามีหลายเจ้าจริงๆในประเทศไทยแต่ว่า มั่นใจทางหมอปุณที่สุดคือไม่เคยไปทางอื่นเลยแล้วก็จากเพจที่ติดตามมานานมันก็หลายปีเนาะไม่ว่าจะเรื่องการดูดวงการทายดวงการเสริมหลายๆอย่างอะ คือมาเถอะค่ะมาแล้วดีจริงๆเรากลับไปทำบุญเสริมของเราเขาไม่ได้มีอะไรที่แบบจะให้เราจ่ายเยอะหรือว่า หรือว่าบังคับให้เราต้องจ่ายเยอะมันเขาจะแนะนำให้เราทำบุญซึ่งมันได้กับตัวเราเองอยู่แล้วเรื่องการทำบุญ แนะนำให้มาจริงๆมาให้ได้ค่ะ
ครับผม โอเคครับวันนี้ทั้งสองท่านนะครับก็เป็นสะพานบุญให้กับหลายๆคนนะครับได้ฟังคลิปนี้ได้ให้กำลังใจนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสวัสดีครับ